แล้วถึงจะ จ่ายงวดต่อไปนะครับ ก็เลยต้องมาเช็คก่อนทุกครั้งนะครับผมเพราะว่า เจ็บแล้วจำคำว่าคนเจ็บแล้วทนคำว่าควาย <laughs> ไปเดี๋ยวไปดูข้างในกันนะครับ ภายในครับพี่น้อง ภายในก็ฉาบแล้ว ชั้นหนึ่งชั้นสองฉาบภายในเรียบร้อยแล้วนะครับพี่น้อง สวัสดีครับ คุณช่างคุณรอ ภายในฉาบเสร็จแล้วเหรอ
ครับ
เร็ว100%หรือยัง
ครับเหลือแต่เก็บรายละเอียดครับผม รายละเอียด
อันนี้เป็นโถงอันนี้จะเป็นโถงทางขึ้นชั้นสองนะครับทุกคน นี่จะเป็นทางออก ไปนอกบ้าน
บันไดวนไปครับ
บันไดวน
โอ
วนขึ้นนิด้เหรอ
เหมือนในหนังเลย
หนังเรื่องอะไร
บ้านทรายทอง บ้านมีของนอกเลย
หอเน่าดินี่
ก็ถ่ายวิดีโอด้วยครับ
จ้า อันนี้เสาเข้าบ้านฉาบบัวอย่างพี่
อะไรครับ
เสาเนี่ยเข้าบ้านฉาบบัวอย่าง
ไอ้ผมเก็บข้างบนอยู่ครับผมไล่เก็บรายละเอียดข้างบนผมลงมาเก็บข้างล่าง
ตรวจงานนะครับ
ของพวกเราอยากขึ้นไปเรื่อยๆมันขึ้นไปไม่ได้บันไดบ่มี
สร้างคนมาขอนอนหางานจักมือ
บันไดอันบันไดขึ้นบันไดยังไง ช่วงเดิน ย่างขึ้นไปเรื่องไปขึ้นน้ำอะไรประกาศตีบันไดครับ
เราผมก็ขึ้นปีนหลังๆขึ้นไปแหละครับ
นี่มันเป็นเหล็กแล้วนะ มันใหม่
เด็กอยู่ตัว
แต่มันอ่อนอยู่เลยครับอ่อนว่าปีนไปมันปีน
แล้วกับบาดเสียวก็เก่าหรอวะ อันนี้ห้องโถงใหญ่นะครับมันจะ built-in ตรงนี้เบอร์เลย เราติดตามครับว่าอัปเดตบ้านของเราจะเสร็จตอนไหนนะครับตอนนี้เรามาเช็คความเรียบร้อยความพร้อมว่าฉาบเสร็จหรือกี่เปอร์เซ็นต์แล้วนะครับเดี๋ยวจะไปทานข้าวบ้านแม่หน่องวันนี้ หิวข้าว โอ้
อันนี้ข้างบนนะครับผม
อันนี้ห้องนอน ห้องน้ำ ของงาน
อะไรครับอะไรเก็บข้างบนเนี่ย เรื่องขนาดจบแล้วมื้อนี้คนงานขอหยุดงานเลย
เยอะมือเนี่ย
คนเมื่อยขอหยุดจังมือเนี่ย
อ๋อห้องน้ำมันคนละฝั่งบ่
ครับเหลือแต่กันแล้วก็ไอ้ตามกระเบื้องมากครับจบครับ
ระเบียงเหยียบได้ปะนี่
เหยียบได้ครับเหยียบได้
รุมบ่ล่ะ
เสียดายหมองนี้เนาะ
รุมรุม
เห็ดล้างน้ำครับท่านเห็ดล้างน้ำครับเห็ดล้างน้ำมันออก
มองนี่บอก
มันสร้างไฟครับบอลสร้างไฟเขามา
ช่างไฟ เรียกอะไรไฟ
ครับ
ลมใส่สวยพี่น้อง
เพื่อนบ้าน ห้องน้ำบอส
อันนี้
อันนั้นเป็นออฟฟิศนะครับอันนั้นเป็นออฟฟิศบริษัทสำนักงาน
นี่จะใช่ครับ
โอเคนะครับวันนี้มาอัปเดตการก่อสร้างนะครับแล้วเจอกันใหม่จุ๊บๆ